ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะครับ ก็วันนี้ผมมีมีด พับของ Firebird นะครับ หรือ ของ GANZO นั่นแหละมันเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ ก็ ตัวนี้ มันมีความ น่าสนใจมีความ อะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้เป็นรุ่นFirebird F710 นะครับ ใบมีดเป็น 440C นะครับ ความแข็งก็น่าจะประมาณ 58 นะครับ 57 58 HRC นะครับ โดยประมาณนะ ก็ด้ามจับเป็น G10 นะครับทำลายมากันลื่นนะครับ แล้วก็มีคลิปเหน็บย้ายซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบ S6 นะครับ คลิปเหน็บนี้ค่อนข้างแข็งมากนะครับ คือ แข็งมาก <laughs> ผมเจอคลิปเหน็บแข็งๆอย่างนี้คือ ในรุ่นอะไรบ้างอะในรุ่นSR1 Lite หรือเปล่าที่คลิปเหน็บแข็งๆหน่อยอะคือแข็งมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปเหน็บเขาชุบแข็งมาด้วยหรือเปล่า ดูนิ้วดิเป็น บุบไปเลยนะครับ เผลอชุบแข็งคลิปเหน็บด้วยมั้งครับ ก็ Firebird หรือ GANZO นะครับ 710 มันจะไปเหมือน มีดดังเล่มหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อ Benchmade นะครับ ถ้าผมจำชื่อรุ่นไม่ผิดก็น่าจะ เป็น Benchmade Riff 950 นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ เป็น Osborne นะครับ Osborne เป็นคนดีไซเนอร์นะครับเล่มนั้น ก็ เหมือนจะเคยเห็นราคาผ่านๆนะครับไอตัวฉบับเขาจริงๆนะ ก็เล่มนี้ก็ก๊อปแบบเขามานั่นแหละ ก๊อปแบบเขามาทั้งดุ้นนะครับ เหมือนเกือบทุกระเบียบนิ้วนะ ก็ตัว Benchmade ต้นฉบับจริงๆ เริ่มต้นนะครับ ถ้าเริ่มต้นเหมือนจะเห็นคร่าวๆนะครับ 5,000 กว่าบาทเลยนะ ก็เล่มนั้น 5,000 กว่าบาท แล้วมัน 5,000 กว่าบาทถึง10,000 กว่าบาทนะครับ มันจะมีรุ่นยิบย่อยใช้เหล็กพิเศษ ใช้ด้ามพิเศษอะไรของเขา ขีด1ขีด2อะไรของเขานะครับ ก็เล่มนี้ก็ ทำมาจาก วัสดุสเตนเลสนะครับ เป็น 440C นะครับ เหมือนเกือบทุกระเบียบนิ้วนะ นี่ขนาดของ GANZO นะครับ คือ GANZO สมัยก่อนนี่งานแบบ คือน้ำหนักพอดี คืองานดีนะครับ งานสวยมาก GANZO ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะประมาณ 600-700 นะครับ ราคาหลักร้อยนะ Benchmade ตัวต้นฉบับเขาจริงๆ ตัว 950 Osborne ตัวนั้นก็ ผมไม่แน่ใจราคาที่แน่นอนนะครับ มันเป็นมีดที่เก่าและเลิกผลิตไปตั้งนานแล้วนะครับ ราคาจริงๆก็น่าจะประมาณ 5,000 กว่าบาทจนถึง 10,000 กว่าบาทนะครับ มีหลากหลายรุ่นนะ หลากหลาย เหล็ก หลากหลายด้ามนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นมีดเก่าเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ 710 ก็เลิกผลิตไปตั้งนานแล้วนะครับของ GANZO ก็หลายๆหลายๆรุ่นนะครับของ GANZO มันจะเป็นเหมือน คือเขาจงใจนั่นแหละ เขาจงใจก๊อปหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็ เห็นเขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับเหมือนเอาแบบเขามา ทำในราคาที่ถูกลง drop วัตถุดิบลงนะครับ ก็ เป็น 440C นะครับ G10 งานโอเคเลยนะครับ สวยเลยจับถนัดดีนะ ก็ GANZO หรือ FIREBIRD นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ ตัวที่ ใช้ระบบ ที่ GANZO เรียกว่า G-Lock หรือที่เรารู้จักกับ Axis Lock นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่า ตัว Axis เขามันจะมีร่องๆอย่างนี้นะครับ เจ็บมือเจ็บมือนะครับ อันนี้ยอมรับไอ้ร่องๆอย่างนี้เจ็บมือ ถ้าตัวใหม่ๆมันจะเกลี้ยงๆเลยนะ ลองสังเกตถ้าเป็นเกลี้ยงๆตรงเนี้ย ตัวแกนเขานะครับ เขาจะทำเกลี้ยงๆก็อันนั้นแสดงว่าเป็น ล็อตที่ผลิตใหม่ๆแล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่ๆ บางทีอาจจะผลิตซ้ำรุ่นเก่าๆนะครับ เอามาผลิตใหม่ก็ได้ ก็สังเกตตรงนี้นะ Benchmade 950 ที่ราคา ถูกลงกว่ามากนะครับ ราคาหลักร้อย ตัวต้นฉบับจริงๆ ราคา เกินครึ่งหมื่นนะครับ ก็โอเคนะครับ เป็นตัวเลือกนะ เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เผื่อ บางคนแค่อยากได้มีดสักเล่มหน้าตาดีๆนะครับ ก็ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ราคาหลักร้อยนะ ก็ได้หน้าตาเป็น Benchmade ทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับ เหมือนมาก ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็แล้วแต่แล้วอันนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะคิดเลยนะครับ ก็ เหมือนรุ่นใหม่ๆ GANZO หรือ FIREBIRD เขาจะมีดีไซเนอร์ของเขาเองแล้วนะครับ ที่ คอยออกแบบ ทำมีดใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะ เหมือนบริษัทเขาเพิ่ง ตอนผลิตใหม่ๆนะก็อยาก บริษัทอยากจะอยู่รอดนะครับ ต้องทำมีดที่หน้าตาเหมือนมีดดังอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะแยะนะครับ มีดจีนเยอะแยะ ที่ เอาแบบเขามาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะ ให้ขายได้นะครับ หน้าตาคุ้นเคยถ้าคนเห็นก็หน้าตาคุ้นเคยมีดดังเลย ราคาประหยัดอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเพื่อความอยู่รอดของบริษัทนะครับ ต้องทำอาจจะ ต้องก๊อปแบบเข้ามาเพื่อ ให้ขายได้ง่ายขายคล่องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ มีดเก่าๆนะ ได้มาหลายปีแล้ว เป็น FIREBIRD นะครับ F710 ที่หน้าตา เหมือน Benchmade 950 Riff Osborne นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ